สวัสดีครับ
สวัสดีข้างล่างสวัสดีข้างบนนะฮะ
ถูกต้องครับผม
สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคนนะจ๊ะนะ
ครับ
เดี๋ยวน้อง Ron
ครับผมพี่
อย่าเพิ่งมายืนใกล้พี่ไปไกลๆมาอยู่ฝั่งนู้นก่อนนะ
ทำไมอ่ะ ตรงนี้เหรอ
แป๊บนึงนะเรา
พี่ผมยืนตรงไหนพี่ก็แพ้ผมอยู่ดีแหละวันเนี้ย
โอ้โห เร็ว
ครับ
ลืม เรามันแก่แล้วเรามันแก่แล้ว ช่วงนี้พี่รู้ว่าน้อง Ron นี่กำลังราศีขึ้นนะฮะ
โอ้
ช่วงนี้น้อง Ron กำลังดังใช่ไหมฮะ
เหรอครับ
โอ้โหออกข่าวนะฮะละครตั้งแต่โดนทุบรถนี่ดังขึ้นเยอะเลย
ก็ ครับ ขอบคุณขอบคุณโจมากครับ
มาขอบคุณมากครับสำหรับอุปกรณ์ครับ
อ๋อ อะไรวะเนี่ย
โอ้คุณนัท ขอที่มันเนียนกว่านี้ไม่มีเหรอพี่ หาได้แค่นี้ใช่ไหม
กล่องมันจะบุบแล้วนะ
อะไรนะ
อะไรนะ
กล่องมันจะบุบแล้ว
โอ้ช่างมันเขาถ่ายครึ่งตัวเขาถ่ายครึ่งตัว
ขายครึ่งตัว
ครึ่งตัวล่างไม่นับอย่าถ่ายนะฮะอย่าถ่ายนะผมอายเขานะครับ
โอเค อืม
วันนี้
ดูมีความพยายามมากอ่ะ
ฮะเฮ้ยพี่จี
ดูมีความพยายามจริง
เรามันต้องนิดนึงนะฮะความสูงมันต้องไล่เลี่ยกันนะฮะ
โอ้โห
ทำอะไรมันจะได้เป็นดูโอ
นะ โอเคไหนพี่ต้นลองเดินมาตรงนี้ได้ไหมครับไหนลองเดินมา
มา ไอ้น้อง Ron
ตรงนี้มีแฟนคลับพี่ต้นทั้งนั้นเลยนะเอ้าไม่เดินมาตรงนี้เหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว
ลงมาลงมาลงมา
น้อง Ron อย่ามาท้าพี่อ่ะมาฝั่งนู้นก่อน
ว่าโอเค ขึ้นมา คือมันขึ้นไม่ได้แล้วไง
มันไม่ได้แล้วอ่ะ
มันบุกแล้วไง
งั้นเรามายืนห่างๆกันอย่างนี้แหละดีแล้วนะครับ
ไม่บอกจะได้เอาอิฐบล็อกหน้าบ้านมาให้
ฮะ พี่นัทอย่ามาแกล้งกันอย่างนี้ดิ อ่ะอย่างนี้พี่รู้ละอ่ะอย่างนี้แน่นอน
โอเค
น้องเราเนี่ยน้องเราเนี่ย
เอาเป็นว่าพี่ไม่ต้องหรอกพี่ลงมาผมยอมพี่วันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมคุยกับพี่อย่างนี้ก็ได้
เออ
โอเคไหม
ดู
ดู
เอ้า
วันนี้ยอมไม่
คุณแม่อยู่ไหน
วันนี้ยอมเพราะว่าวันนี้บ้านพี่ต้นจัด
อ๋อเฮ้ยบ้าน
ถ้าวันไหนบ้านผมจัดวันนั้นเราจะขึ้นไปยืนบนกลองอย่างนี้เลย
ใครบอกบ้านพี่จัดบ้านพี่บ้านน้อง Ron ก็เหมือนกันแหละ
อ๋อ
AF เหมือนกัน AF เหมือนกันใครจัดก็เหมือนกันวันนี้คุณแม่
โอเคโอเค
Ron มาด้วยใช่ไหมครับ
ได้ครับ
ไหนคุณแม่ไหนคุณแม่ครับ
คุณแม่อยู่ตรงนี้ครับนี่เลยตรงนี้ครับ
ไหนฮะไหนฮะ เสื้อลายเสือดาวเนี่ยเหรอครับ
เฮ้ย เร็วมากอ่ะ
คุณแม่สวัสดีครับ โอ้คุณแม่
ไม่เลยก็แต่ว่าวันนี้แม่พี่ต้นก็มา
สุดยอดครับคุณแม่เซ็กซี่มากครับ
ไหนแม่พี่ต้นอยู่ตรงไหน
ชอบมากโอ้ยนี่คุณแม่ได้เพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับเนี่ย
ไหน
อันนี้เสือโคร่งเลยอีกคน
อ๋อ
นู่นเสือดาวนี่เสือโคร่ง
เจ้าเสือโคร่ง
เดี๋ยวไปซื้อมาด้วยกัน
นะ
อ๋อ
ปะคะ
เดี๋ยวพี่จีครับตรงนี้สวัสดีคุณแม่พี่ต้นก่อนตรงด้านหน้า
อันนี้คุณแม่
แม่พี่ต้นก็ไม่แพ้กันเหมือนกัน
แม่พี่ก็เสือ
เฮ้ยนัดกันมาวะเนี่ย เสือดาวเหมือนกัน
แม่พี่เสืออะไรดีอ่ะ
จริงๆเราอาจจะเป็นเด็กที่ไม่ทันเทรนเขาจริงๆทุกคนอาจจะเป็นเทรนทุกคนใส่ผิดนะคะเนี่ยวันนี้
เหรอเดี๋ยวนี้เขาเป็นลายเสือกันเหรอ ทำไมฮะ
ทำไมครับ
ใส่ผิดเพราะว่าจริงๆตอนนี้เทรนเสือดาวกำลังมา
อ๋อเหรอ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แต่แม่พี่ดูดีกว่าเพราะแม่ที่พี่ซีทูนะ
เออ บ้าแต่แม่เราก็ไม่ยอมแม่เราเป็นเดสยาวรองเท้าส้นสู
ฮะ ไม่มีใครหยอกวันนี้ไม่มีใครหยอก
เห็นไหมเขาสูงทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ
สวยคนละแบบสวยคนละแบบนะวันนี้มีเสือตัวไหนซ่อนอยู่อีกไหมครับ วันนี้ยินดีมากครับพี่จีนได้พี่จีนมาเป็นพิธีกรนะฮะ
อ่ะ
ได้ครับ
ดีใจเหมือนกันค่ะดีใจสำหรับทุกคนด้วยนะคะที่ได้จีเป็นพิธีกรนะคะ
ครับ
ครับผมไม่ค่อยได้โอ้โหอันนี้คือจะโชว์หรือว่าต้องการจะอะไร
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจจะถอดแล้วมีเสือดาวข้างในเหมือนกันนะ
ร้อนร้อน
อ๋อ
แต่ว่ากลัวน้องต้นจะใจแตกไง
เออไม่เป็นไร
เอาไปป่ะ
การ อย่า วันนี้เก็บอาการวันนี้เก็บอาการนิดนึง
เอาเหรอ
ไม่ได้เจอนานมากครับน้อง Ron ก็ไม่ได้เจอนะฮะพี่
อ่า
ใช่ครับ
จีนก็ไม่ค่อยได้เจอนะหลังๆแล้วก็ไม่ค่อยมีงานกันใช่ไหม หรือว่า
เฮ้ยพี่เราต้องพูดแบบว่าเอาสิ่งดีเข้าตัว
ไม่เราต้องบอกว่า
อ๋อเรา
เออ
เราต้องบอก
เอาดีๆนิดนึงเหรอ
ว่าเรามีภารกิจอื่นสำคัญทำอยู่
อ๋อโอเคโอเคภารกิจ
ถูกต้องครับ
เราเรียนหนังสือเราไป
เป็นการ
อ่า
ทำมาหากินอย่างอื่นอะไรก็ว่าไปดิ
เรียนหนังสือ ดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้
บำรุงตัวเอง นี่ดูน้อง Ron เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีอย่าดูผมนะครับนี่ครับ
อ่า
เดี๋ยวก่อนบอกก่อนเลยครับมีช่วงหนึ่งคือพี่ต้นกับพี่
นี่
Ron เนี่ยเล่นที่เดียวกันไงมา
พี่ต้นกับ
อ่ะ
ท้ามา
พี่ Ron พี่ต้นกับพี่ Ron ไปพี่กับเขา
พี่ต้นกับ Ron เล่นที่เดียวกันมาท้าผมว่าใครขึ้นก่อนเนี่ยชนะอย่างเงี้ยครับและ
อ่ะ ครับผมใครขึ้นก่อนขึ้นอะไรอะไรขึ้นครับ
ความสูงเหรอ
กล้ามครับผมกล้าม
อ๋อกล้ามขึ้นก่อนครับผม
พี่อย่าคิดอย่าพูดให้เขาคิด
ก็กล้ามไงกล้าม
เป็นไงครับ
แล้วไงแล้วไง
แล้ว
แล้วก็หายไปเลยครับผมหายไป
หายไปเลยครับตอนนี้คือผมแห้งเพราะว่าเวลามันได้หยุดมันคือมันหยุดยาวไงแล้ว Ron เขาฟิตมากฟิตเปี้ยเลยดูดิเห็นไหมดูนมดูนม
อ่า อ่า โอ้
เห็นแล้วอยากจะขย้ำเหลือเกิน
น้อง Ron น้อง Ron พี่ว่าอย่าเล่นเยอะกว่านี้นะพี่จริงๆพี่เตือนจากใจพี่รักน้อง
ตายตายตาย
Ron พี่ถึงพูดนะน้อง
ครับผม
นี่คือกำลังดีแล้วแค่นี้ก็ใหญ่กว่าพี่จีนแล้วครับผม
ไม่เยอะกว่านี้ไม่เยอะกว่านี้ โอ้
อย่าเล่นเยอะกว่านี้
เอาละอะไรกันอย่าพึ่งเดี๋ยว
เออฮะ
เดี๋ยวเหอะ
เอะอะลวนลามตลอดเวลา
นี่ต่อหน้าคนดูนะไม่กล้าทำอะไรมากนะ
เราเดี๋ยวค่อยหลังเวทีแล้วกันเนาะ
ต่อหน้าคนดูไม่กล้าทำอะไรมาก
โอ้นี่หอมปากหอมคอแล้วกันวันนี้ทักทายกันนะฮะ
นะ
ยาวแล้วแหละไม่งั้นก็จะเป็นตลกกันละ
สวัสดีทุกคน นะไปคาเฟ่กันดีกว่า
ไม่ต้องร้องกันแล้วเพลง
มาร้องเพลงไม่ใช่เหรอมาร้องเพลงหรือเปล่า
ร้องเพลง วันนี้ไม่ขี้เกียจร้อง
นะครับ
<laughs> อย่าพูด ร้อง
ไม่ได้แล้วฉันจะพูดได้ไงเรา
อ๋อเหรอ อ๋อได้
เว้น space ให้กันบ้าง
เพลงต่อไปเพลงต่อไปอะไรครับ
เพลงต่อไปนี้ก็จะเป็นเพลงสำหรับน้อง Ron ที่จะร้องให้กับพี่จีนนะคะ
หรอครับ
ฉะนั้นก็ขอมอบเสื้อตัวนี้ให้กับน้อง
นะ
Ron ไว้เป็นสักขีพยานให้ด้วย
พยาน
โอ้ย
พยานเลยล่ะพยานขออนุญาตนะครับโอเคโอเค
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอพี่ฮะ
มา
น้องเขาใส่เองได้
เดี๋ยวนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
นี่
แขนเสื้อมันตึงมันนึงนะครับ
ติดนมติดนม
ไม่ต้องพูดละถือไป
นี่อ่ะโชว์บ้างอ่ะ น้อยนิด อ่ะ ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมาทักทายพี่ไม่ต้องมายกเลยพี่
นะ
พี่รู้ว่าพี่เป็นประเภทฮะ
เขามีทั้งความบึกและความสูง
ฮะ
พี่จีนครับรู้สึกวันนี้เขาจ้างพี่จีนเป็นพิธีกรนะ
แล้วไง
ตอนนี้พี่จีนกำลังแบบว่าทับถมสุดๆ
ไล่
เฮ้ยพี่เป็นพิธีกรที่รู้จักว่าจะควรฝักใฝ่ฝ่ายใด
อ๋อเหรอ
เราก็เหมือนสำนักพิมพ์ทั่วไปที่ตามกระแส
อ๋อโอ้โหตามกระแสและนี่กระแสเขาเป็นกระแสบวมน้ำเหรอครับ
เอาไปเอามา ไปฟังน้องๆร้องเพลงดีกว่า